สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับภาษาฝรั่งเศสง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันนี้หลังจากไปจ่ายตลาดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตมานะครับ ก็จะมาเสนอคำศัพท์ง่ายๆสำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ในภาษาฝรั่งเศสซูเปอร์มาร์เก็ตนั้นเราเรียกว่า supermarché นะครับ วันนี้ซื้ออะไรมาบ้างมาดูกัน ได้ส้มมานะครับ สองกิโล ตรงนี้จะเขียนว่า เออ ส้มคือไม่ใช่ orange แบบสีส้มนะครับ orange เป็นส้มลูกใหญ่ เราก็จะไปดูคำศัพท์ตรงนี้กันนะครับ La clémentine นะครับ ก็คือแปลว่าส้ม ก็คือส้มแบบคล้ายๆกับส้มเขียวหวานที่บ้านเรา ลูกก็จะประมาณนี้ รสชาติก็ประมาณเดียวกันนะครับ ได้จากคำศัพท์เรื่องส้มไปแล้ว ต่อมามีอะไร นี่ตอนนี้มีได้ la mangue เป็นมะม่วงนะครับ มะม่วง อันนี้รู้สึกว่าจะมาจากประเทศเปรู แล้วก็สิ่งที่ไปซื้อมาวันนี้อีกก็มีอะไรบ้าง มาดูนะครับ เป็นแฮมเหมือนที่บ้านเรา ในภาษาฝรั่งเศสตรงนี้ระบุไว้ก็คือว่าเป็น saucisse Lyon นะครับ แต่ว่าสังเกตให้ดีก็คือว่าจะมีส่วนผสมของเนื้อวัวกับเนื้อหมู อันเดียวกัน คนที่ไม่กินเนื้อวัวต้องดูให้ดีนะครับ มันจะมีรูปที่สวิตเขาจะเออบอกลักษณะรูปให้ดูครับ ภาษาฝรั่งเศสก็คือว่าเป็น saucisse Lyon นะครับ แปลว่าแฮม แล้วก็มาดูคำศัพท์หน้ารูปอีกนิดนึง ข้างล่างตรงนี้นะครับ ผมเขียนไว้ตัวใหญ่ ก็คือ à consommer jusqu'au ก็คือรับประทานได้ถึงวันที่เท่าไหร่ วันหมดอายุเท่าไหร่ อันนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ต่อไปเรามาดูว่าซื้ออะไรกันมาอีก อันนี้เป็นของโปรดนะครับ ก็คือปูอัดนั่นเอง มี สิบสี่ ชิ้นใช้คำว่า les bâtonnets de surimi นะครับ les bâtonnets แปลว่าเหมือนไม้อะไรเล็กๆ ก็คือปูอัดเป็นแท่งนะครับ แล้วก็ surimi แปลว่าเรียบรวมกันว่าเป็นแท่งปูอัด นี่สำหรับคนที่ชอบกินนะครับ เอามายำหรือว่า ทานกับสลัดก็ดีเหมือนกัน ต่อไปได้อะไรกันมาอีก อันนี้เราก็มาดู ก็จะเป็นเนื้อไก่ ตรงนี้นะครับ จะเขียนคำว่า volaille suisse อยากให้ดูคำศัพท์ตัวนี้นะครับ volaille ก็คือเป็นสัตว์ปีกทุกประเภทนะครับ ว่าจะเป็นนกเป็นไก่เราใช้คำว่า volaille แต่ว่าเนื้อนี้มาจากที่สวิสก็จะเป็น volaille suisse นะครับคำต่อไปที่น่าสนใจคือคำนี้นะครับ cuisse de poulet จดไว้ตรงนี้แล้วก็คือเนื้อไก่แต่ว่าจะเป็นส่วนไหนของไก่ ก็คือจะเป็นส่วนของน่องไก่นั่นเอง cuisse de poulet ต่อไปนะครับน่ามีอะไรบ้าง ก็อันนี้จะเป็นถ้วยๆ ก็คือจะเป็นโยเกิร์ตนั่นเอง หรือว่าที่ออกเสียงภาษาฝรั่งเศสว่า le yaourt ก็คือโยเกิร์ตนะครับ อันนี้ซื้อ สาม แพ็คมา มีรสชาติอะไรบ้าง เรามารู้จักคำศัพท์กันต่ออันแรกนะครับ สีแดงทางด้านซ้ายมือ ก็จะเป็น la framboise la framboise คือ raspberry นะครับ ต่อไปอันสีกลาง อันกลางสีม่วงตัวนี้ ลักษณะเป็นผลกลมๆเล็กๆ la myrtille ก็คือ bilberry นะครับ ตัวนี้ดีมากต่อประสาทตาระบบการมองเห็น สีแดงอีกอันนึง ตัวกลางนี้นะครับ la fraise la fraise ก็คือสตรอเบอรี่นั่นเอง ก็ได้โยเกิร์ตทั้งสามรสนะครับ กินแบ่งกันไป หลังจากนั้นเวลาจ่ายเงินเราก็ได้ตัวนี้มา ตัวนี้คืออะไร ก็คือใบเสร็จรับเงินนั่นเอง ภาษาฝรั่งเศสเราเรียกว่า un ticket de caisse เพราะว่า ticket นะครับก็คือบิลใบเสร็จเล็กๆ แต่ถ้า facture เหมือนคำว่า facture เหมือนเหมือนพวกบิลโทรศัพท์ หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็คือจะใบใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าเป็นเอ่อตัวนี้จะเรียกว่า un ticket de caisse นะครับ ใบเสร็จรับเงิน อันนี้ก็เป็นภาษาฝรั่งเศสง่ายๆ สะสมคำศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการที่เราจะเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศส ก็อันนี้เป็นคำศัพท์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ